ดีทักทายตอนเช้า กับวันใหม่ ในช่วงรดน้ำผักตอนเช้าในสวนเกษตร ครับในตอนเช้านี้เราก็มีกิจกรรมทุกวันที่ไม่ได้ขาด รดน้ำมะบวบในสวนเกษตร เป็นวิถีแบบ จำทำทุกวัน ทุกเช้า ดูธรรมชาติ ดูพืชผักตอนเช้าเช้ารดน้ำตั้งแต่ตีห้า ยันถึงหกโมงครับลูกมะบวบ ดูธรรมชาติไปด้วยรดน้ำไปด้วยครับตอนเช้าอากาศหนาวหนาว อากาศเย็นกับพืชผัก ในสวนเกษตร ไม่ได้รดน้ำสองสามวันเพราะว่าทำธุรกิจ ไม่ใช่ธุรกิจครับ เฮ็ดเบียกเฮ็ดงานในหัวในสวน กระจอกกระแจก สิ่งที่สำคัญคือมะบวบ เราไม่ได้ รดน้ำบ่อย เพราะว่าสามวันสี่วันเราก็รดน้ำ เพราะว่า ไม่ค่อย เปลียงน้ำครับ ช่วยลดต้นทุนจากน้ำ ปุ๋ยเคมีเราก็ไม่ได้ใส่เพราะว่าเราใส่ฝุ่นเศษจากใบไม้แล้วก็ จบเลยครับ เป็น แบบเดียว กับที่เราทำ ก็คือเราทำแล้วก็ ใส่ปุ๋ยเศษจากใบไม้ฝุ่นฝุ่นเศษจากใบไม้แล้วเราก็ปล่อยเลยเราก็ไม่ได้มา ใส่ฮอร์โมนใส่อะไรมากมายนี่ครับ ลูกมะบวบ สิ่งดีๆที่มีประโยชน์ เกษตรนานๆที ค่อยรดน้ำผัก แล้วค่อยเดินดูธรรมชาติกับพี่น้องไปด้วยกัน นานๆทีถึงจะมีสิ่งเพราะว่าสิ่งที่มีประโยชน์เราจะ สงวนลิขสิทธิ์ไว้ครับในเคล็ดลับในการปลูกแบบลดต้นทุนของเกษตร ครับเพราะว่าเรา ทำไปแล้วก็ บางท่านก็สนใจบางท่านก็ไม่ค่อยสนใจ กับสิ่งที่ดีมีประโยชน์เรา ถึงจะ สงวนลิขสิทธิ์ของการเป็นเกษตรของเกษตรพอเพียง หรือว่าในการเพาะปลูกแบบ ไม่ได้สิ้นเปลืองอะไรมากมาย ช่วยลดต้นทุน กับทำมาทุกปีได้ผลทุกปี แต่สิ่งที่มีประโยชน์ เกษตรก็อยากจะให้ความรู้ กับทุกคนใน ทั่วโลก ทั่วทวีปทั่วโซเชียล ก็ว่าได้เนาะเพราะว่าเราอยากให้มีประโยชน์ สิ่งที่มีประโยชน์แล้วก็มีสุขภาพดีรับประทานปลอดสารพิษสารเคมีเราก็อยากให้มีประโยชน์เนาะ ครับก็เอาไว้แค่นี้ครับกับเกษตรพอเพียงในรดน้ำผักตอนเช้ากับสิ่งที่มีประโยชน์และก็ได้ออกกำลังกายด้วยการรดน้ำผักด้วยครับผมสวัสดีครับ สู้ๆกันต่อไปครับผมกับชีวิตประจำวัน